สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ช่องของผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมนะครับผมสำหรับนะครับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ กับลูกค้า ที่ติดตามในช่องวิดีโอของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมเอาละครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับรีวิวรถนะครับ Ford Raptor นะครับโดยปกติแล้วจะเห็นผมรีวิวเฉพาะ Ranger นะครับอ่าแต่วันนี้มาด้วยโฉมของ Raptor นะครับสีขาวด้านข้างผมนี่เองนะครับผมราคานะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับแรงม้านะครับเอ่อสองร้อยสิบสามแรงม้านะครับผมแรงบิดนะครับ ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นนะครับแล้วก็ชุดแต่งว่าคันนี้สวยงามขนาดไหนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดข้างหน้านะครับอย่างแรกครับผมก็ได้ทำการ ติดตั้งนะครับเป็นไฟไฟสิวในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีดำดำเงาแล้ว อ่า กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆนะเป็นงานของ Raptor โดยตรงเลยนะครับ ผมไม่ได้แปลงหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับใส่แค่ไฟสิว ให้สาม สามดวงเป็นสีส้มนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะทำเป็นสีอะไร นะครับผมมาคู่กับตัวข้างหน้านะครับพระเอกของงานเลยนะครับจะเป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hammer นะครับเป็นงานของแท้เลยนะครับมีหมวดมีห่วงนะครับโอเมก้าสีแดงนะครับเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้ ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ยังมีไฟนะครับไฟหรี่ไฟตัดหมอกให้ อ่า เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูไฟข้างบนนะครับปกติจะเป็น แอล อี ดี ธรรมดานะครับตรงนี้ผมก็ได้ถอดนะครับแปรเปลี่ยนให้นะครับเป็นไฟมาแต่งแล้วนะครับมีไฟ daylight วิ่งด้านข้างนะครับผมแล้วก็มีครีบมาแต่งให้สามครีบ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูชุด กันแข้งข้างล่างตรงนี้ นี่เลย ตัวกันแข้งตรงนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีแดงนะครับพร้อมกับ มีเหล็กที่มันยื่นออกมาตรงนี้นะครับก็สามารถเอาไว้ ลากเอาไว้จูงได้เหมือนกันนะครับผมกับแรงม้าที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับจะเป็น top top เลยนะครับสำหรับรถฟอร์ดรุ่นนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชุดด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นชุด ซุ้มล้อ นี่จะเป็นซุ้มล้องานของ Raptor เลย มาคู่กับตัวรถแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโช้คนิดนึงนะครับ โช้คเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับจะเป็นโช้คของยี่ห้อ Fox นะครับซึ่งจะเป็นแบรนด์ติดตลาดมากๆนะครับทางโซนยุโรปอเมริกาเลย นะครับผมล้อนะครับเดิมๆล้อจะเป็น ล้อแม็กลายก้านนะครับขอบยี่สิบนะครับยางนะครับยางจะเป็นยาง บี เอฟ นะครับตรงนี้ผมได้เปลี่ยนนะครับอัปเกรดใหม่นะครับ นี่ เป็น ล้อแม็กนะครับขอบยี่สิบสองแล้วนะครับเป็นแม็กลายก้านนะครับผมแล้วก็ ออฟเซ็ตนะครับลบยี่สิบสี่ให้นะครับเพื่อให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็ให้มันเหมาะกับตัวรถคันนี้ด้วยนะครับผมยางนะครับยางก็จะเป็นยางลบตายางเหมือนกันนะครับผมขอบยี่สิบสองนะครับ ยางตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่า สามารถรีดน้ำได้ดีนะครับแล้วก็ อายุการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุด ไฟเลี้ยวอ่านี่ครับผมแต่งให้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวแบบรมดำให้ อ่าเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่าชุดฟิล์ม ฟิล์มตรงนี้จะมืดหน่อยนะนะครับลูกค้าเน้นความมืดนะครับหกสิบรอบคัน อ่า มันได้ข้างนะครับนี่ครับจะเป็น <coughs> จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วนะครับ ด้านด้านนะมันจะเป็นด้านๆนะครับ อ่า หยาบๆหน่อยนึงนะครับ อ่าข้างหลัง roll bar นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Raptor เนาะจะเป็นเหล็กแท้ นะครับผมเอาไว้ลากเอาไว้ ผูกรัดนะครับ สิ่งของได้นะครับมาคู่กับตัวไฟ ข้างหลัง เนี่ย เวลาเราถอยนะครับหรือว่าเวลาเราแตะเบรกนะครับไฟตรงนี้ก็แสดงผล นะครับผมนี่ครับชุดแต่งทั้งหมดนะครับผมก็ได้คืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย นี่ทั้งตัวท่อด้วยนะครับอ่ะ ลืมบอกคันนี้แต่งท่อด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ชุดไฟ นะครับไฟท้ายนะครับโดยปกตินะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้นะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนนะครับเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ อ่าเป็น วี โฟร์ เนาะตรงนี้งานของมาแต่งเลย นะครับผมเนี่ยครับสวยงามจริงๆชุดกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตรงนี้ เป็นงานของ Hammer นะครับเพราะว่าเราจัดทำข้างหน้าเป็นของ Hammer นะครับข้างหลังเราใส่เป็นของ Hammer เหมือนกันจะเป็นเหล็กกล้าเหล็กแท้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีห่วงนะครับ โอเมก้าสีแดงให้ด้านข้างเช่นเดียวกัน นะครับผมยังไม่พอครับเราก็ยัง มีเซ็นเซอร์ให้รอบจุดเหมือนกันรอบคันนะครับผมแถมกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับหมุนรอบตัวรถเลยคันนี้ พิเศษมากๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูชุด ข้างหลังกัน นะครับโดยปกติแล้วนะครับ ตัว ฝากระบะปิดท้ายนะครับตรงนี้ นะครับ มันจะหนักนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นของ Raptor นะครับมันจะมีตัวผ่อนแรงให้นะครับมี Raptor กับ Wildtrak สองรุ่นนะ เนี่ยครับไม่ว่าลูกค้าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับก็สามารถเปิดปิดฝากระบะท้ายได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีกล้องให้พร้อมนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมเลยนะครับมาคู่ตัวรถเนี่ยครับ กล้องมองหลัง นะครับเวลาเราถอยรถนะครับ มันก็จะโชว์แสดงในหน้าจอข้างใน ห้องผู้โดยสาร อ่า Raptor Ranger คาดนะครับผมเป็นสีดำดำเงา เป็นดำคล้ายๆกับดำเมทัลลิก นะครับผม สติกเกอร์เนี่ยครับตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งนะครับของ Ford ประเทศไทยนะครับผมจะเป็นลายคาด นะครับผมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับสติกเกอร์ก็จะคล้ายๆกับ เหมือนกับ Kevlar คาร์บอนเนี่ยครับจะเป็นลาย ตะข่ายหน่อยนึง อ่าแล้วก็โลโก้ Ford ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำ นะครับทำให้ตัวมิติข้างหลังรถนะครับจะดูดุดัน นะครับ อ่านี่ท่อท่อเดี๋ยวผมพามาดูท่อ นะครับ เดิมๆท่อเดิมนะครับจะเป็นตัวนี้ที่ผมคืนให้กับลูกค้า นะครับตรงนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นท่อทั้งเส้นเลยนะครับเป็นของ Akrapovic อ่าแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ อ่าปลายจะเป็นปลายคาร์บอน อ่ามี โลโก้นะครับของ Akrapovic ชัดเจนเลยตรงนี้เอาเฉพาะท่อคันนี้ก็หลายหมื่นนะผมบอกไว้ก่อนหลายหมื่นเลยคันนี้ผมจัดแต่งให้ฟรีๆเลยรอบคันเลย นะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องผู้โดยสารกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข้างในโซนห้องผู้โดยสารกันอย่างแรกครับจะเป็น เซตของพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าให้แล้ว นะครับผมมี option ให้เราเล่นมากมายเลย นะครับลืมบอกไปนะครับว่าคันนี้ขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะย้ำขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะครับลูกค้าสามารถปรับโหมดให้เป็น สี่คูณสอง ได้เหมือนกัน นะครับผม อ่า แล้วก็หน้าจออ่าเดี๋ยวไปดูหน้าจอนิดนึงนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับจะเป็น Sync สามแล้วนะครับลูกค้าสามารถ อ่าดู map นะครับผ่าน ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับมันจะกว้างจริงนะครับ เบาะอ่ะเบาะตรงนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับแซมด้วยกำมะหยี่หน่อยนึง นะครับผมจะเป็นงานของ Raptor นะครับที่มันเป็นเบาะมาจาก คู่กับตัวโรงงานเลย อ่าแล้วก็เหมือนกับมันจะมีอุ้ม ตรงช่วงบริเวณด้านหลังเรานะครับให้มันเข้ารูปนะครับเดินได้ด้วยสีแดงเนาะตรงนี้เนาะ อ่าข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Ranger Raptor คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหารถ Raptor นะครับใช้งานนะครับอยากแต่งแบบนี้สไตล์บอลฟอร์ดปทุมนะครับก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามผมได้ไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับ Facebook หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ดีเหมือนกันนะครับผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ยังมีบริการจัดส่งมอบรถให้กับลูกค้าถึงที่หน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมก็ฝากอีกรอบนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ